สวัสดีครับ ผม อาทีซาวด์ แอนด์ไลท์ มหาสารคามนะครับ รับประกอบ Power Amp รับโม Power Amp ตามงบนะครับ เดี๋ยววันนี้มาทำคลิปยาวๆนะครับ แล้วก็มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ก็หลังจากที่เคลียร์ Power ไปเจ็ดท่าน <laughs> นะครับเจ็ดท่านไม่มีเวลาทำคลิปเลย แล้วก็คลิปที่ผมได้ทำนะครับ ที่ลูกค้าขอมาเรื่อง test กำลังวัตต์ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับ ผมไม่ขอเอ่ยนามแล้วกัน เดี๋ยวจะมีประเด็นกันอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันตอนกลางๆคลิปนะครับ ใครอยากรู้รายละเอียด ใครอยากรู้อะไรต่างๆนะครับ เรามาชมกันตอนกลางคลิปนะครับ ส่วนต้นคลิปนี้ผมขออนุญาตรีวิวสินค้าก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะจำหน่ายกันนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ใครเร็วใครได้นะครับ ใครที่รอ ใครที่โทรสอบถามมาเป็น สิบยี่สิบ สายนะครับ ว่า Power อาร์ ที Sound มีสต็อกหรือยัง พอดีต้องการอยากได้นะครับ ใครที่หารุ่นถูกๆอยู่นะครับ ก็ใครที่หารุ่นเล็กก็รอสักหน่อยนะครับ กล่องมันเริ่มจะหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอธิบายรายละเอียดกันนะครับ อ่ะ ตัวนี้เป็นกล่องมือสองนะครับ แต่ระบบด้านในเนี่ย switching เป็นมือหนึ่ง ภาคขยายเป็นมือสอง พูดง่ายๆว่าเป็น power amp มือหนึ่งปนมือสองก็แล้วกันนะครับ ส่วนการเดินระบบ การวางระบบ การประกอบระบบต่างๆ ใหม่หมดนะครับ อ่า เดินระบบใหม่หมด เป็นงานประกอบของทางเรานะครับ ตัวนี้ลูกค้าสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมมันมีแกนอะไรเล็กๆตรงด้านหน้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง ตัวนี้เป็นกล่อง ห้า นิ้วนะครับ พี่ๆนะนะนะ ไฟวิ่งผมซื้อมาใส่ให้ใหม่เลยนะครับ ไฟวิ่งก็ตัวแถวนึงเนี่ยร้อยกว่าบาทเลยนะครับ นี่ซื้อมาใส่ให้ ให้มันสวยนะครับ ตัวใหญ่ๆประมาณนี้ก็เผื่อลูกค้าเอาไปขับ sub bass ช่วงเทศกาลนะครับ ก็จัดได้เลย ตัวนี้เป็นระบบ switching นะครับ ที่พี่ๆนะๆเห็นหม้อแปลงด้านหลังก็คือผมเอาหม้อแปลงไฟย่อยนะครับ ไฟย่อยมันเป็นไฟ ไฟย่อยตัวใหญ่นะครับ ไฟย่อยก็เหมือนไฟหลักเลยนะครับ ก็คือมันเป็นหม้อแปลงลูกเดี่ยวนะครับ อ่า มันก็เลยไม่มีคู่นะครับ ผมก็เลยเอาเก็บไว้ไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็เอาไปใส่ให้ลูกค้าเลย เพราะว่าพัดลมมันกินกระแสเยอะนะครับ ที่เราใส่ให้ไป เห็นไหม ตัวใหญ่เลยนะครับ พัดลมตัวบักเอฟนะครับ เย็นเจี๊ยบนะครับ พัดลมเสียงไม่แรงนะ ไม่หนวกหูนะ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปชมระบบภายในดีกว่านะครับ จะอธิบายรายละเอียดให้ชมนะครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ อ่า ทนฟังหน่อยนะครับ มีเรื่องมาเล่าเยอะนะฮะ อ่ะ ไปชมระบบภายในกันครับ ตัวนี้เป็น switching นะครับ อ่า สามพันห้าร้อย วี เอ นะครับ อ่า ตัวนี้ใช้เป็นแหล่งจ่ายหลักๆเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ไฟเลี้ยงอยู่ที่ เก้าสิบห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ อ่า พูดง่ายๆว่า เก้าสิบห้า ศูนย์ เก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็พันไฟออกนะครับ มี สิบสอง สิบสอง สองขดนะครับ แล้วก็ สิบห้า สองขดนะครับ สิบสอง ขดแรกก็มาเลี้ยงพัดลมเพื่อจะเป่าระบายความร้อนนะครับ อ่า ส่วน สิบสอง อีกขดหนึ่งก็เป็นชุดหน้าแท่นนะครับ จะแยกการทำงานนะ ไม่รวมกันนะ ส่วนพัดลมเนี่ยกินกระแสอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า แอมป์นะครับ หนึ่งจุดสี่ห้า แอมป์ สองตัวก็กี่แอมป์ก็บวกลบคูณหารเอานะครับ จึงได้เอาหม้อแปลงลูกเอฟนี่มานะครับ หม้อแปลงลูกเอฟนี่อ่าขดไฟ ขดไฟหลักเนี่ย มันไม่มีคู่นะครับ มันไม่มีคู่ก็เลย เก็บไว้นานแล้วเป็นปีแล้ว ว่าจะทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ก็เลยเอา อ่าไฟย่อยนะครับ สิบสอง เนี่ยมาเลี้ยงนะครับ นะครับ กระแสเหลือๆนะความร้อนไม่มีนะครับ ถ้าใช้หม้อแปลงลูกเล็กมาเลี้ยงพัดลมประมาณนี้ไม่แน่นอนนะครับ กระแสมันมันมันกินกระแสเยอะนะครับ ตัวนี้ป้องกันลำโพงจะอยู่ที่ภาคขยายนะครับ อ่ะ จะแยกการทำงานออกเลยนะครับ เวลาโมดูลมีปัญหานะครับ ชุดรีเลย์ก็จะตัดการทำงานเลยนะครับ ใช้ไฟเลี้ยง ยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้เนาะ พี อาร์ output ก็เกรดดีนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด คู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ บนล่างนะ ด้านล่างก็มีด้านบนก็มีนะครับ ขับกลางแหลมเสียงดีมาก เสียงใสมากนะครับ ขับเบสได้เนื้อหนึบๆ แน่นๆ ตามสไตล์ เอ บี นะครับ พัดลมก็ตัวบักเอฟเลย ตัวบักใหญ่เลยนะครับ เป่าระบายความร้อนนะครับส่วนตอนเปิดเครื่องอะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมต่อตรงนะครับ ปลั๊กตัวเล็กๆนี่สายสีขาวก็คือสายมาจากหลัง power นะครับ เปิดเครื่องเลย นะครับ อ่ะจะมีเสียงรีเลย์ on นะครับสองชุดนะครับ ชุดแรกก็คือชุดอของโมดูลนะครับ ชุดที่ สอง ก็คือชุดของ switching นั่นเองนะครับ ไฟตกเล่นได้นะครับ switching นะนะครับ อ่าทนทนเลยอึดมากนะครับ อึดมากแรงมากนะครับ switching จ่ายกระแสได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม อ่าถ้าเทียบกับหม้อแปลงลูก เอฟ เอฟ ที่ผมประกอบไปเนี่ย อ่าสเปคไม่ต่างกันนะครับ แค่อ่ามันจะต่างเป็นรูปร่างออกไปนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น switching อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นหม้อแปลงนะครับต้องแยกต้องแยกอ่าการทำงานออกเนาะนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับทั้ง switching ทั้งหม้อแปลงเนี่ย ก็มาจ่ายภาคขยายเราเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ตัวนี้ไฟวิ่งเป็นสีเขียวครับพี่ๆนะนะนะครับ ส่วน peak ก็จะเป็นสีแดงอยู่ด้านบนเนาะนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมา test เสียงให้ชมให้ฟังกันอ่ะ ที่แรกก็ว่าจะ test monitor นะครับ ถ้าเป็น power รุ่นใหญ่ขนาดนี้ test monitor เนี่ยเสียงพร่าแน่นอน เพราะว่ามัน อ่าเวลาเปิดอยู่หน้าตู้เนี่ยมันเสียงมันแรงมากนะครับ ก็เลยจะใช้นะครับตู้นะครับมอนิเตอร์ที่อยู่นู่นนะครับอยู่ข้างตู้เสียงเบสนะครับ ตัวนี้มันบังอยู่นะครับ อยู่ข้างตู้เสียงเบสหนึ่งใบ แล้วก็จะเอาตู้ sub bass เนี่ยใบล่างเนี่ยนะครับนู่น ใบล่างใบนี้นะครับขับ sub bass นะครับ channel ที่สองขับเบส channel แรกขับกลางแหลมนะครับ อ่าชุด control ที่เราใช้เนี่ยครับ mix ก็ลูกค้าก็สอยไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะซุปเจ้าก็ได้เนาะเจ้ามาหาข่อยนะครับ เจ้าเห็น power เห็นมีข่อยมีอยู่เนี่ย ตัวนี้เป็นของคุณพี่ที่อยู่กุดลังนะครับ ก็ทำเสร็จแล้วก็เอาไว้นะครับ ลูกค้ามาลูกค้ามาสอบถามนะครับ มีเจ้าของหรือยังถ้าไม่มีเอาไปหมดแล้วนะครับ เนี่ย mix ที่ผมใช้ test เนี่ย <laughs> จริงๆก็จริงๆว่าจะไม่ขายนะครับลูกค้าเขาอยากได้นะครับลูกค้าเขาบอกว่ามันเสียงดีที่ mix หรือเปล่าก็เลยแบ่งปันให้ถูกๆไปไปเรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรจะ test แล้วครับตอนนี้ก็เลยเอา pre ตัวนี้มานะครับเป็น pre แยก sub ของ เอ็น ที ซี Professional นะครับ Sound นะครับมีระบบบลูทูธอะไรต่างๆนะลูกเล่นของเขามีเยอะนะครับมีชุดไมค์มีชุดอ่า pre นะครับ Loudness Low Mid Low Mid แล้วก็ High แล้วก็ Balance Music อะไรต่างๆนะครับมีลูกเล่นเยอะนะครับ ส่วนเกรดด้านในก็เป็นเกรด Audio เลยนะครับเสียงดีมากนะครับก็คือเขาคัดเกรดมาให้เรียบร้อยแล้วแหละเราไม่ต้องไปแต่งเติมเสริมอะไร ก็มีแก้ไขตรงหม้อแปลงกับชุดภาคจ่ายไฟนิดหน่อยนะครับของเดิมหม้อมันลูกกระติ๊ดเดียวนะครับมันทำให้เกิดอ่าไหม้นะครับเพราะว่าการใช้งานระยะยาวมันไม่มีพัดลมใช่ไหมนะครับก็เลยร้อนนะครับผมก็เลยจับหม้อแปลงแอมสูงใส่ให้เลยนะครับ ใช้งานยาวๆความร้อนไม่มีนะครับชุดด้านหลังนี้ก็เป็นชุดแยก sub นะครับ ส่วน สัญญาณเข้าสัญญาณออกต่างๆก็จะเป็นแจ็คสีนะครับพี่ๆนาๆนะ นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมจะถือว่าจะ test นะครับส่งของให้คุณพี่ อยู่ ภาคใต้อะไรอะไรสักอย่างสงขลาหรือเปล่านะครับคุณพี่แกจัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปอีกแล้วนะครับตัวนี้นะ <laughs> ส่วนตัวที่สองของเราเป็น Cosmo นะครับ เอ็น พี อี นะครับ Cosmo นะตัวนี้ไม่ได้ใช้ test นะครับเพราะว่ามัน test แรงไม่ได้ครับคุณตาอยู่ที่บ้านผมก็ไม่สบายนะครับแกอายุเก้าสิบสี่ละ นะครับ ก็อธิบายตามตรงก็แจ้งตามตรงนี่แหละไม่มีอะไรปิดบังกันหรอก นะมัน test มันก็ไม่ได้นะคนแก่เนาะเวลาเราเปิดเสียงเบสหนักๆตุ๊บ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 เนาะ เขาจะเป็นแน่นๆหน้าอกเนาะเขาจะ ไม่ค่อยชอบก็เลย เข้าใจครับเราทำงานประมาณนี้มันมันต้องใช้เสียงให้ลูกค้าชมว่าเออตัวนี้มันแรงจริงๆนะตัวนี้มันใช้งานได้จริงๆนะ นะผมไม่อยากปิดบังนะครับ อ่ะ แล้วเราจะมา test เสียงให้ชมให้ฟังกันนะครับ อ่า เดี๋ยวต้องใช้ iPad นะครับ เชื่อม Bluetooth นะครับกับตัวปีเมื่อกี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาขากล้องเนี่ยไปตั้งที่หน้าตู้นะ เอาเป็นว่าอ่าเปิด เท่าที่ ผมจะเปิดได้ก็แล้วกันนะครับถ้าเปิดแรงมากๆโดนบ่นแน่นอนเขตชุมชนด้วยคนป่วยด้วย <laughs> นะครับตัวนี้ต้องขออ่าชี้แจงให้ลูกค้าทราบนะครับไม่ใช่ว่า อ้าวอาทีทำไมไม่เปิด ตาแดงก่ำเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็มีนะครับก็มีนะครับส่วนมากจะไปหาอ่าเอาเครื่องไปส่งลูกค้าอะไรที่อยู่ละแวกใกล้เคียงอะไรประมาณนี้นะครับก็ได้ test ตาแดงอะไรต่างๆผมไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้นหรอกนะครับก็ชี้แจงตามตรง นะครับเพราะว่าที่ผม test เนี่ย ผม test ผ่านตัวนู้นนะครับ เห็นไหม ที่ผม test เนี่ยกำลังวัตต์สูงๆตั้งไฟวิ่งอะไรต่างๆผม test ผ่านตัวนู้น ตัวนี้จะเปรียบเสมือนลำโพงนะครับเปรียบเสมือนลำโพงไอ้ตัวเล็กเนี่ย เปรียบเสมือนลำโพงแปดร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มต่อหนึ่งก้อนนะครับส่วนตัวบนเนี่ยเปรียบเสมือนดอกลำโพง สามพัน วัตต์ ที่แปดโอห์มต่อหนึ่งก้อนนะครับที่ผม test มันก็เลยไม่มีเนื้อเสียงเพราะว่า เราไป test ผ่าน dummy load เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเรา test หนักๆลากยาวๆเนี่ย อ่า dummy load มันจะแดงมันจะร้อนอะไรผ่านตรงนั้นนะครับมันก็เลยไม่มีเนื้อเสียงนะครับส่วนที่ผมเนี่ยจะมาต่อลำโพงให้พี่ๆน้าๆนะครับได้ชมได้ฟังกันเนี่ยอยากให้ชมเนื้อเสียงนะครับถ้าผม test ผ่าน dummy load test กำลังวัตต์ให้ชมพี่ๆน้าๆก็ไม่ได้ยินเนื้อเสียงใช่ไหมล่ะ นะครับเดี๋ยวก็ไม่รู้อีกจะบอกว่ามันแรงอย่างเดียวก็ มันมันก็บอกได้นะครับมันก็อยากให้ฟังเนื้อเสียงไปด้วยนั่นเอง นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอากล้องไปตั้งที่หน้าตู้ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมเนื้อเสียงไปพร้อมๆกันครับ
ดาวตกเสียงนกกลางคืนแววซ้อนเสียงปืนจากชายเขาไกล ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวเว้ายาดีกับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทยปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร เบอร์ที่น้องให้จะมันโทร มา เทือกเขาโดดถ้าห้ามไกลมากมายความลากี่ดวงชีวิตที่บอดดำสังเวยขาดเธอแยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อมในนอนกอดปืนยืนยามตีสามก็ผ่าน เสียงโอน้อยของแม่แววมาหัวใจครวญว่า คิดฮอดบ้านดี ใช่นี่เจ้าของแล้วว่าในจ่ายยสองผลงานเพลงสา ขอบคุณเครื่องให้มิวสิกครับ พิเศษรั้วของชาติป้ายแดงทุกท่านครับผม ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวยาดีกับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็ เป็นคนไทย ปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไรเบอร์ที่น้องไทยจะมันโทร
นี่ครับ
ชื่อเขาโดภาพเมืองไกลมากมายความลาที่ดวงชีวิตที่มอดดับสังเวยความ แยกดินแบ่งป่า อยู่ป้อมในนอนกอดปืนยิงยางตีสนามกว้างป่าเสียงโทรและ ของแม่แววมาหัวใจปวดว่า คิดฮอดบ้าน
ย้อนแสงเลย
อยู่ป้อมในนอน
ตอนนี้เร่งอยู่ประมาณนี้นะ ประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ ก็ channel แรกขับกลางแหลม channel สองขับเบสนะครับ
หัวใจปวดร้าว คิดฮอด
มันมัน test แรงมาได้ครับพี่ๆนาๆนะครับ ซ้ำนี่ก็ดังบักแฮงนี่ครับ อยู่ในกล่องนี่สดๆนี่ดังบักแฮงเลยนะครับ แต่ว่า อยู่ในคลิปอยู่ในอ่าวิดีโอเนี่ยบ่รู้ว่ามันสิแรงขนาดใดนะครับ ผมก็ test ได้พอสมควรนี่แหละครับผม
บ่หวานแต่แอวตัวคนตาก็หวาน
นะครับ อ่าเมื่อกี้ใช้ตัวนี้นะครับตัดความถี่นะครับ pre แยก sub นะครับของ เอ็น ที ซี Professional Sound นะครับ เป็นอ่า pre แยก sub นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปชมระบบภายในนะครับ โอ้คือหย่อนแสงคักแท้นอนี่เนาะมันนี่เนาะ นะครับ ระบบ gate อะไรด้านในก็คือ อ่าอย่างดีเลยนะ จะต่างจาก pre ทั่วไปเยอะเลย นะครับ gate ก็ เกรด audio นะครับ อะไรก็ไม่มีลบเบอร์นะครับ สามารถอ่าพังก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมเป็น ไอ ซี นะครับหมดเลยนะสังเกตดูนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนหม้อแปลงมาใหม่นะครับ เป็นหม้อแปลงลูกใหญ่กว่าเดิมนะครับ ของเดิมน่าจะไหม้เพราะว่ามันร้อนนะครับ ผ่านการใช้งานมานะครับ อ่าด้านหลังก็แยก sub นะครับ แยก sub นะครับ สบายๆเลยนะครับ วงจรด้านในก็คล้ายๆของอ่าคอมสันนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของ คอมสันตีตลาดออกมาอีกแบรนด์หนึ่งหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจอู้คือย้อนแสงค่ะแค่น้อนะครับ ตัวด้านล่างนี้จะเป็นคอสโมนะครับ ไม่ได้ test นะ ถ้า test นี่ระเบิดระเบ้อเลยนะครับ test เฉพาะตัวนี้ก็แรงมากๆแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ power ของเรานะครับ ตอนปิดเครื่องก็ ตัดการทำงานโดยทันทีเลยนะครับอ่าเช็คอุณหภูมิความร้อนปลั๊กยังเสียบอยู่นู่นนะนะครับ <laughs> มันไม่ร้อนเลยนะครับ ไม่ร้อนเลย channel นี้ขับเบสไม่ร้อนเลย อ่าสิบแปดนิ้วข้างละสองเลยเมื่อกี้ เพราะว่าพัดลมเราดูดิครับ ตัวบักเอียบเลยนะครับ นี่ใหญ่กว่า สูงห้านิ้วนะครับ พัดลม นะครับ แรงจ่ายเป็น switching นะครับหม้อแปลงก็มีลูกเล่นอะไรของมันเยอะแยะเลยนะครับ จับลงให้สองตัวเลยไม่ต้องคิดยาก <laughs> นะครับ ผมตัวนี้จะเป็น class เอ บี นะนะครับ จะเป็น class เอ บี แรงครับแรงแรงแน่นอนนะครับผมเป็นแรงจ่ายเป็น switching ด้วยจ่ายได้เหลือๆเลยนะครับกำลังวัตต์ของ switching ก็อยู่ราวๆ สามพันห้าร้อย วี เอ เลยนะครับผม นะครับ ก็สบายๆสำหรับโมดูลแค่กระติดเดียวแค่นี้นะครับส่วนมากเขาจะจับยัด class D ซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันไม่ match กับกล่องครับพี่ๆนะนะ <laughs> เพราะว่าเรามีกล่องใหญ่แล้วเนาะนะครับ เราเอา switching ตัวเล็กลง แล้วมา class D class D มันก็ตัวเล็กลง มันไม่ match กับกล่องครับ ผมก็เลยจับเป็น class D คู่กับ class เอ บี ซึ่งเราใช้หม้อแปลงลูกใหญ่ มาควบคู่ให้มัน match ให้มัน balance กันนะครับ จริงๆแล้วไฟโชว์ผมก็ว่าจะต่อมาให้นะครับผมแต่ผมไม่อยากไปรื้อชุดด้านหลังของโมดูล เอ็น พี อี อะนะครับเพราะมันเป็นไฟโชว์ไฟวิ่งอะไรต่างๆเนาะมันจะอยู่ที่ด้านหลังของของของบอร์ดนะครับ ตรงตรงป้องกันลำโพงนะ ผมก็เลยไม่ต่อให้ดีกว่า ก็เอาชุดตัวนี้เป็นหลักดีกว่านะครับผม ก็ไม่มีปัญหาต่อเสียงนะครับ ไม่มีผลต่อเสียงนะครับ ก็ใช้งานไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งสเปคนะครับ สิบสอง สิบห้า นิ้ว channel ละสอง อิ่มๆครับ สิบแปด นิ้วก็ channel ละสอง อิ่มๆครับ แรงๆเลย ส่วนสเปคดอกที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ขึ้นนะครับ เล่นที่อ่าหนึ่งถึงสองดอกกำลังดีนะครับ แต่แต่เนื้อเสียงเวลาอัดมากๆจะไม่ค่อยอิ่มนะครับ เพราะว่าชุดภาคขยายของเราเนี่ยมันมันรีดได้กำลังวัตต์ไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเป็น class D เนี่ยมันรองรับอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ เอาไปใช้สเปคประมาณ พันสองร้อย พัน วัตต์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ข้างละสองจำๆเลยนะครับ ส่วน สิบสอง สิบห้า นะครับ channel ละสองนะครับ สบายๆเลยนะครับ ถ้าต่อสามมันถามว่าใช้ชั่วคราวต่อได้ไหมใช้ชั่วคราวต่อได้ครับ แต่ถ้าใช้ออกงานหลักๆจริงๆเนี่ยเล่นข้างละสองกำลังดี สบายๆเลยนะครับผมอ่ะส่วนอ่าที่ผมชี้แจงไปนะครับ ว่าอ่ากลางคลิปจะมีอะไรมาพูดคุยกันนะครับ ก็คือผมได้ test กำลังวัตต์ของ power รุ่นรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งผมได้ลบคลิปออกไปเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ ที่ลูกค้าส่งมาแล้วก็มาโมนะครับ ลูกค้าอยากรู้ว่าสเปคของเดิมของเขาเนี่ยกำลังวัตต์อยู่ที่เท่าไหร่ทำไมมันขับอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ค่อยออกอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรนะ ก็คือจะ test ให้ชมนะครับ ก็ test ให้ชมจริงๆครับกำลังวัตต์ก็จะบอกดีไหมล่ะ เอาเป็นว่าไม่บอกกำลังวัตต์ดีกว่านะครับ พี่ๆน้าๆที่ชมคลิปคลิปนั้นไปเนี่ยน่าจะรู้ดีนะครับว่ากำลังวัตต์ได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนปล่อยคลิปไปประมาณผมปล่อยคลิปช่วงดึกๆนะครับ แล้วก็ช่วงเช้ามาช่วงผมกำลังนั่งทำงานอยู่ก็เลย มีโทรศัพท์สายสายหนึ่งของทางแบรนด์แบรนด์หนึ่งโทรมาบอกว่า อ่า อ่ารบกวนลบคลิปให้หน่อยได้ไหมนะครับ อะไรประมาณนี้ก็คือทางหัวหน้าทางค่ายเขาไม่ไม่อยากให้เอาลงนะครับ มีลูกค้าโทรกลับไปทางร้านเยอะมากนะครับ ว่าอย่างนู้นอย่างนี้ก็เลย ผมไม่อยากมีปัญหาเยอะแยะนะครับ ก็เลยบอกว่าลบได้ครับ ผม test ก็ test ตามสเปคของ power จริงๆนะ ผมไม่ได้โกหกลูกค้านะครับ ไม่ได้โกหกอะไรเลยกำลังวัตต์ก็แทบจะตามที่เห็นเลยนะครับ ไม่ไม่ได้โจมตีอะไรของทางค่ายเขาด้วยซ้ำนะครับ แต่ผมก็ลบให้นะครับ ผมไม่ได้ว่านะ ก็เข้าใจนะครับ มันเป็นการตลาดนะครับ ก็ถ้าผมบอกลูกค้าว่าแท่นนี้เนี่ย ห้าพัน วัตต์ครับ ลูกค้านะครับ ส่วนมากบางคนก็อ่าเชื่อนะครับ บางคนก็เชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ผมสงสารลูกค้ามากๆเลยที่ซื้อ power ไปนะครับกำลังวัตต์มันห่างกันจาก จากที่ test เยอะมากๆเกือบ เกือบหกเจ็ดเท่าเลยนะครับ <laughs> เกือบหกเจ็ดเท่าเลยนะครับ ผมไม่ได้เอ่ยนามอะไรด้วยซ้ำนะครับผมแค่ test กำลังวัตต์ให้ลูกค้าชมเฉยๆก็ อืมก็อย่างที่ว่าแหละครับก็ไม่ไม่ไม่อยากเอามา อืมอธิบายเยอะก็เลยขอลบคลิปคลิปนั้นออกนะครับพี่ๆน้าๆก็ อ่าน่าจะเข้าใจอยู่เนาะนะครับเราก็ อ่ามานำเสนอเกี่ยวกับ power อะไรของเรานะครับส่วนมากนะครับต่อไปนี้นะครับส่วนมากถ้าผม test กำลังวัตต์นะครับผมขอ test เป็นรุ่นของผมเลยนะครับส่วนมากจะ test เป็นรุ่นใหญ่ๆนะครับที่ test กำลังวัตต์ส่วนมากถ้าเป็นรุ่นเล็กรุ่นประกอบรุ่นเล็กๆนะครับถ้ามีไฟวิ่งก็จะตั้งที่คร่าวๆให้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ๆต้อง test กำลังวัตต์จริงๆนะครับเพื่อได้ประสิทธิภาพที่ ลงตัวนะครับ ส่วนแบรนด์อื่นๆนะครับที่เอามาโมที่เอามาประกอบนะครับที่เอามาอัปเกรดอะไรต่างๆเนาะนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าอยากรู้กำลังวัตต์ก็ <laughs> ให้ไปสอบถามทางเจ้าของค่ายเลยดีกว่านะครับ แต่พอผม test กำลังวัตต์จริงๆไปเดี๋ยวมันจะมีปัญหากันอีกเนาะก็ไม่อยากมีปัญหาเขาก็ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มาว่าอะไรผมหรอกก็มาขอให้ลบคลิปดีๆนะครับ ผมก็ลบให้ผมผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ กะว่าจะ test กำลังวัตต์ให้ลูกค้าได้รับชมคนที่ซื้อไปได้รับชมว่า อ่ากำลังวัตต์ประมาณนี้เนี่ยมันขับดอกได้ประมาณนี้นะ ไม่ใช่ว่ากำลังวัตต์สมมติตัวนี้ห้าร้อยวัตต์ ผมไปแจ้งให้ลูกค้าทราบถึง สามพัน วัตต์นะครับ ลูกค้าก็เอาไปขับดอกอ่าสิบแปดนิ้ว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ข้างละสองอย่างเงี้ย <laughs> มันจะเกินเกินสเปคของของของ power เขาก็เลยส่วนมากก็เลยลูกค้าที่ส่งมาโมเนี่ยส่วนมากมันก็เลยมีเนื้อเสียงที่มันไม่อิ่มใช่ไหมครับ อ่าก็เพราะ อ่ามันเป็นกำลังวัตต์ที่เขา fix มานะครับไม่ใช่กำลังวัตต์แท้นะครับ อ่าส่วนลูกค้า อ่าที่ซื้อ power ซื้ออะไรต่างๆก็อ่าดูดีๆก็แล้วกันเนาะนะครับผมก็เป็นห่วงเป็นใยกันนะครับก็อธิบายให้รับทราบประมาณนี้แล้วกันนะครับ power ที่ผม test ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับมีจัดส่งท่านไหนบ้างนะครับ
อ่าเมื่อวานจัดส่งไปสามแท่นนะครับ วันนี้ก็จัดส่งไปอีกสามแท่นตัวนี้จะเป็นแท่นใหญ่เป็นรุ่นใหญ่นะครับก็ ไปขอนแก่นหนึ่ง สองแล้วก็ตัวนี้ไป ไปใส่นอกนี่เนาะ อุทัยธานีนะครับตัวนี้เป็นอะไหล่คัสดีนะครับ ส่งไปภูผาม่านนะครับขอนแก่นเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องการจัดส่งของทางร้านนะครับเราจะส่งจริงนะครับหรือใครสะดวกมารับหน้าร้านก็ได้นะครับ
จัดส่งก็เยอะพอสมควรนะมีรุ่นบักเอฟอยู่รุ่นหนึ่งนะครับประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับคือไม่มีเวลาลงคลิปไม่มีเวลาอัดคลิปก็คือผมทำ power เนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเกือบสิบแท่นครับพี่พี่นะนะ โคตรเร่งโคตรสู้ <laughs> คนเดียวด้วยแพ็คของคนเดียวด้วยเติมสต็อกของคนเดียวประกอบยึดเจาะอะไรต่างๆโอ้โหสุดยอดจริงๆครับงานเร่งใส่เทศกาลเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะครับยอมรับจริงๆว่าเหนื่อยนะครับแต่ก็ต้องทำนะครับเพราะว่ารับปากลูกค้านะครับรับออเดอร์ลูกค้าไปหมดแล้วนะครับก็อ่ะมันจะกี่นาทีแล้วพี่ๆนะนะผมทำเป็นสามคลิปแล้วเนี่ยผมจะเอาไปปฏิปต่อกันอีกนะครับอ่าตัวนี้นะครับยังไม่ได้ทราบราคาเนาะผมพูดออกลอยไปทะเลไกลเลยนะครับราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ สิบสอง สิบห้า สิบแปด ข้างละสอง สบายสบายครับนะครับผมใครสนใจก็มาสอยได้เลยนะครับมีสต็อกอยู่ตัวเดียวทั้งร้านนะครับบอกบอกตรงๆนะครับมีสต็อกตัวเดียวอยู่ทั้งร้านนะครับตอนตอนนั้นก็เป็น switching นะครับ switching เดี๋ยวหาค่าดีมาลงให้นะครับจะปล่อยตัวนั้นจะปล่อย ห้าพันเก้าร้อย นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งทักมาอย่าเพิ่งโทรมานะตัว ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยอย่าเพิ่งนะ <laughs> อย่าเพิ่งนะครับอ่ะผมชี้แจงในคลิปก่อนนะอย่าเพิ่งโทรมานะนะครับมีตัวนี้ตัวเดียวอยู่นะตอนนี้นะนะครับราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับใครรับได้เอาไปนะครับใครรับไม่ได้ก็เก็บไว้นะครับเดี๋ยวมีลูกค้าอื่นๆโทรมาอีกเยอะเลยนะครับที่ต้องการ power จากทางร้านเรานะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมี power งานประกอบมารีวิวอีกเหมือนเดิมแล้วก็เป็น power ที่ผมทำขึ้นมาเป็นรุ่นบักเอฟรุ่นใหญ่นะครับก็ไฟก็สูงพอสมควรเป็นระบบหม้อแปลงด้วยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมอีกเหมือนเดิมนะครับอ่าเดี๋ยวจะประมาณนี้ดีกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาคุยกันแบบยาวๆกันอีกนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวแล้วแหละนะครับหวังว่าพี่ๆนะๆที่เข้ามารับชมจนจบจะเข้าใจนะครับในที่ผมอธิบายไปนะครับทั้งเรื่องดราม่าทั้งเรื่องอ่า test กำลังวัตต์ของรุ่นอื่นๆแล้วก็ power กับทางร้านเรานะครับ power ทางร้านเราจะเป็น power ที่ผมประกอบขึ้นใหม่ทุกตัวนะครับแค่เป็นอะไหล่มือหนึ่งปนมือสองนะครับไม่ใช่เป็น power มือสองนะแค่ผมขายเป็นราคา power มือสองเฉยๆนะประมาณนี้ถูกและดีก็อยู่ที่นี่แหละครับก็อยู่ที่ลูกค้าจะพิจารณาเอานะครับทางร้านเราไม่มีระบบปลายทางนะครับมีแค่โอนและจัดส่งนะครับส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสั่ง power มานะครับอยากให้จัดส่งก็มีค่าจัดส่งนิดหน่อยนะครับไม่แรงนะค่าจัดส่งไม่แรงก็ค่าจัดส่งตามจริงนะครับค่ากล่องค่าแพ็คไม่คิดครับผมผมฟรีๆอยู่แล้วผมง่ายๆผมไม่ได้ซีเรียสนะครับส่วนลูกค้าไปสั่งจากเจ้าอื่นบอกว่าค่าส่งห้าหกร้อยอะไรก็ <laughs> ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่านะครับก็อยู่ที่ทางร้านเขาจะชี้แจงกันไปนะครับผมไม่อยากเอามาเป็นประเด็นอะไรอีกหรอก <laughs> ผมเหนื่อยแล้วพี่ๆนะนะผมทำงานผมก็เหนื่อยแล้ว <laughs> ผมต้องมาเจอดราม่าเจออะไรต่างๆอีกโอ้มัน มันเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่ายอดติดตามของเรามันเยอะแล้วนะครับคนติดตามของเรามันเยอะก็มีทั้งคนคิดเห็นด้วยแล้วก็คนที่คิดเห็นตรงข้ามนะครับตัวนี้เข้าใจยอมรับนะครับยอมเปิดรับฟังคำติติงหมดแหละนะครับ ก็ถ้าคอมเมนต์ไหนมันแรงไปนะครับถ้าคอมเมนต์ไหนมันดูไม่ดีผมขออนุญาตไม่ตอบกลับนะผมขอกดหัวใจให้เหมือนเดิมนะครับรับฟังรับอ่านเหมือนเดิมนะครับแต่ไม่ขอตอบกลับนะ นะครับส่วนพี่ๆนะๆที่คอมเมนต์พูดคุยอะไรต่างๆมาทุกคลิปเนี่ย ผมกดหัวใจแล้วก็ผมตอบกลับหมดนะนะครับผมจำได้เกือบทุกคนเลยนะที่มาคอมเมนต์นะผมจำได้หมดนะนะครับทำทำงานไปด้วยก็บางทีเห็นข้อความมาพิมพ์มาปุ๊บผมก็เข้าไปอ่านนะครับผมจำได้นะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะนะครับ ก็ใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม สาม ห้า สาม ครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะก็ทนทนฟังหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นคลิปที่เคลียร์ประเด็นหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะครับเพิ่งลงคลิปไปช่วงล่าสุดเนี่ยก็ลบออกไปอีกนะครับมันก็เลยจะห่างหายกันไปนิดหน่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปให้ชมอีกเร็วๆนี้เลยครับเดี๋ยวจะรีบลงให้นะครับสวัสดีครับ